และท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้พบกับผม หยุดหมุน พบกับผม Savegamer TV จาก channel Savegamer TV ZAZA Gamer กันอีกแล้วนะครับ
โอ้ยกันอีกแล้วกับไอ้ยุง
วันนี้ก็มาเล่นใน Survival นะครับผม
ตอนนี้ไอ้ซอมบี้แม่งคนหรอก
อย่าหมุน อย่าหมุน อย่าหมุน
เอาดิมีไม้อ่ะ
อย่าหมุน อย่าหมุน ตู้แล้วเปล่าตู้แล้วตู้แล้วตู้แล้ว
ไม่ได้จะตาย
ตู้แล้ว
ขอร้องขอชีวิต
เลือดสี่ดวงเหรอ เลือดสี่ดวงเหรอ
ทำไมเลือดเต็มอ่ะ
เฮ้
ซอมบี้
เฮ้
ซอมบี้ซอมบี้
ซ้อมซ้อมซ้อมไปซะซ้อมไปซะไปซะ
โอ้ยไม่ไหลครั้งเดียวตายแน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยครึ่ง ดวงเหรอบ้าเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
จะตายแล้ว
ไอ้ นี่นี่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่
เฮ้ยเร็ววิ่งเดียวครั้งเดียวตายแล้ว
เร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะ regen regen เหรอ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 
รีเจนเร็วจังภูมิ โอ้ภูมิเร็วจังรีเจน
เฮ้ยรีบสร้างบ้านเถอะอย่าไร้สาระเลยตัดไม้เร็ว อันนี้นะครับผมจะไม่ใช้โปรแกรมโกง
อ้าวแล้วเอามาทำไมอ่ะ
เอา มาใส่ด้วยจะแพดไง มันไม่สวยมันไม่มีจะแพดมันไม่สวย
มันต้องสวยเพราะมันเป็นสาว
มันต้องสวยเพราะว่า นี่มันคือรายการออกคลิปนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับเอ้ยไม่ดิ
หนึ่ง
2 3
เออคลิปแรกอ่ะ
โง่ไปเลยก็เต้นก็ตอบไม่ชอบแล้ว
เร็วตัดไม้เร็ว เดี๋ยวพี่ครับตัวครับไม่ทันแล้ว
ขาไปแล้ว
โอเค วาง
ไม่ทันแล้ว
ขอเขาดับก่อน
ครับเพื่อ ดูแล้วครับมาทำไม อุ้ยตาล
ข้าดูมันนานนะ
ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวอ้า นาย
Fuck fuck
Enderman
อย่ามาทำเป็นเวน้ำตาเพื่อมาต่อรอง
เอาพี่เซฟอยู่
หัวใ
ตาล
ไหน
จ
ก็อยู่ตรงนี้เกิดใหม่ตาลอยู่ไหน
เห็นชื่อแล้ว
ตาอยู่นู่น นู่น
ไหนวะ
นู่นไง
สวัสดีปีใหม่
เราเป็น assassin ไต่ต้นไม้
สวัสดี
ไปนะครับ
ไหนแอสตินเอา
ไอ้เด็ดเด็ด
ไอเอ็นมด
ไหนวะ อ๋อนู่นไง
โยโยโย
เห็นแล้วอยู่สักไกลเลย
โยโยโย
ตาลพี่มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่มีดาบ
มีเมียจะมาออก
อุ้ย
คลิป
ตกหลุม ตกหลุม
ตกหลุมรัก
ตกหลุมไฟ
รู้อะไร
ตกหลุมรัก
พี่มีอะไร
มีดาบ
จะมาเซอร์ไพรส์
รู้ไงรู้อะไรดาบเอ็นชาร์เต็มร้อย
อย่าว่า
ยืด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 
ออกเลย
เธอ
ยืด
ดูออกโอ้ยออกเลย เฮ้ยบัก
บักเตียก
บักอะไร
บักเกลียด
โอเคตรงนี้เราจะสร้างบ้านกันนะครับก็อุดมสมบูรณ์
เออมาติ พี่เซฟอยู่ไหน
อุดมสมบูรณ์แต่มันเป็นแปะและไม่แกะ
ปีกูมีไปดิ ไม้กู
โอ้พี่เซฟจะฆ่าดิอย่าใช้หมดกงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
มีดาบพี่จะใช้แค่ดาบ
รอ มองหน้าหา
ว่าได้
<laughs> หาอะไรหาอะไร
เกมเลย
หา
หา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 
หาแมว เราจะไม่กวนกับใคร
ครับผม
เราต้องคุยกับคน
ตรงนี้นะครับ ผ
ผมเยอะ
มจะสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า
อย่าใช้ดาบนะ
มาคันขา
ใช้ดาบทีนี่
ขี้แตก
DAD เลย
แปลว่า
โอ้ถ้าพี่เซฟตีภูมิด้วยดาบเอ็นชาคูร้อนแบบขี้แตก
shower
ผมได้อมเหรียญกันเลยทีเดียว
อมเหรียญทำไมต้องอมเดี๋ยวเข้าคอตาย
เออใช่เดี๋ยวติดคอตายอมทำไม
ใช่นั่นมันขี้แตกขี้แตกนี่ ทำไมพี่เซฟไม่สร้างบ้านใต้ดินน่ะ
สร้างบ้านใต้ดิน
ก็สร้างบ้านใต้ถ้ำอ่ะพี่อยากสร้างบ้านใต้ถ้ำมีปัญหาเปล่า โอ้โหตรงนี้ก็ไม่ดี
ทำไมมีอะไร
กาเวลเกลียด
กานานะอ๋อรู้แล้วกาเวลคืออะไรกาโว
เกลียดเกลียด เดี๋ยวโดน อยากโดนอีกเนี่ย
ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องพูด รู้มาหนูอยากสร้างบ้านที่ไหนดินแดนอะไร
พี่ต้องมาตรงนี้
หิมะ
เนอะเออถูกแล้ว
jungle
ก็ค่ะหนูชอบผีมามากกว่า
เวลเกียร
เพราะเมืองไทยมันร้อนนะครับผม ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะผม แม่งหนาวเกินไป หนาวแสนหนาว
จะตัดเสียงคนคนนี้ออกยังไงดีมันไม่มีโปรแกรมตัดเสียงซะด้วย
พี่ต้องมาดู
นี่อยากจะเฮ้ยตาล อ๋อคิดว่าทะลุไปได้แหมตกใจ ตาลพี่มีอะไรจะมาหวัดดีปีใหม่ตาลถือ shovel หรือตาลถือมือเปล่าแล้วมันบั๊กยังไงอะ
โชเวลเนี่ย
เอาเฮ้ยเห็นอย่างที่พี่เห็นท่านผู้ชมครับดูอย่างที่ผมเห็นนะเขาใช้เป่าตี
โคตรเร็ว
โอ้
โคตรเร็วต้องบอกงี้
มือเปล่าตีนี่แบบ
โคตรเร็ว
กังฟูแพนด้าเลยครับเร็วมาก
มันเป็นกรวดนะ ออกเสียง
กวดมันก็ตีช้านะใช้มือตีมันก็ช้า
โอ้อันนี้บัก
รู้ไหมทำไม
ไอคิวฉลาดน้อยลง กวนประสาทแตก
พี่รู้ไหมหนูใช้นี่หนูใช้มด หนูไปโหลดมดมา
เอาปืนโอ้ยจะเอากุญแจเ
มดกังฟู
ใช่
สียบตา
เฮ้ยถอยเลยจะขุดหินเว้ยถอยดิ ถอย
อะไร
พี่ต้องมาขุดบ้านหนู
มาเดี๋ยวพี่ขุดบ้านให้
<laughs>
เปลี่ยนเป็นดินเปลี่ยนเป็นกาเวลซะเจ้าหนู ข้าจะเอาหินทั้งหมดไป
ทำไมอ่ะ
ดอก
เพราะว่าพี่เซฟคือโจรโจรโจ
ทำเหมืองดีกว่าไหม ทำเหมืองดีกว่าไหม
ร
ฮะ
ทำเหมืองดีกว่าไหม
ตรงเนี้ยบ้านตาลด้วยแล้วก็เหมืองด้วยขี้เกียจ มาอย่างงี้เราจะโอ้ยเชี่ยแกะถอยดิเดี๋ยวตัดขนทิ้งเลยเอ้ยไม่ใช่ฆ่าทิ้งเลย
มืด <laughs>
ขนยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีเหล็กนะครับ ถามว่า
อ้าวไม่เป็นไรค่ะแล้วมันดอก
มันดอกอันเดียวไง
มันดอกเดียว
อันเดียวก็ฆ่า3 ตัว 3 ตัวก็6 ตัว 6 ตัว2 เตียง
กวนนะเนี่ย
กวน
พี่ต้องมาตรงนี้หนูบอกแล้วยุงเยอะมาก
ไหน
โอ้ยยุง
บ้านหนูอันเนี้ย หนูทำเหมืองในบ้านด้วย
ทำไมบ้านไม่เซฟมืดจังทำไมไม่ตัดไม้มาเผา
ทำเล็ก
กำลังเผาอยู่ใช่ไหม
เผาอยู่
เฮ้ยเจอแจ้เจอแจ้
ไหนเจ๊อย่าเพิ่งฆ่ามันรอผสมพันธุ์มันก่อน
ไม่แจ้ ไม่แจ้ขอในแจ้
เฮ้ยไปทุบหญ้าวัว
เฮ้ยตาตัดไม้ไหมพี่เยอะๆเลย เยอะๆเลย
เยอะแสนเยอะแม่เยอะ
ลืม เดี๋ยวลืมแนะนำตัวคนมาต่อด้วยนะ
ไม่มีอะไรก็เสกโกงได้แล้ว
นะได้แล้วครับผมจะไม่ เสก
อะไรนั่นน่ะ
บอกว่าไม่เสก นี่คือท็อตเจ้าไม่รู้จักหรือไง
ข้ารู้จัก
เขารู้จักท่านกังฟูเพนกวิน
แต่ว่าหนูแปลกๆไงไม่รู้นะทำไม
เอ้ยท่าน กังฟูแพนเค้ก
เหยียบแล้วไฟไม่ไหม้ เหยียบแล้วไฟไม่ไหม้โหโทษวิเศษ ไฟ
ฉันคือชื่อพิเศษไม่ร้องยังไงร้องไม่เป็น
ต่อให้เชือกวิเศษ
ผูกเราไว้
ผูกเราไว้ นี่รักแกตายคงได้แก่ตัวจึงห้ามเท่าไหร่ยิ่งอยู่แค่นั้นยิ่งเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตั ว
ว้า
เฮ้ยอยู่ร้องรำคาญหู
วมารักมาแจไม่เธอหนักใจฝืนไปมา
ฟื้นไปมันก็เท่านั้น
ไว้ผมร้อง
เงียบภูมิอย่าร้องเจอเหล็กแล้วเว้ย
เล็กเนอะ เป็นยัง
เป็นไงโชคดี
เท่าไหร่อ่ะ
นี่เจอเหล็กตอน
1,000 ล้าน
ไปแล้วเท่าไหร่หรอ
กวนนะเนี่ย จะมือล่อเหรอ
กวนประสาท
ใช่
ท่านผู้ชมครับผมขอนะครับผม
ขออะไรนะครับผม
ขอกินขี้
Morning
นะ morning morning
ตัดไม้มา 19
เช้าวันใหม่
เจ้าด้วย
เอาใส่เตาเผา
เอาเปิดไฟ
ใส่ให้หมดเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปขุดเหล็กให้โอ้โหยุงโคตรเยอะ
เอา ไหนอะ
พี่ ยุงเยอะ พี่ขุดเองถอย
ไอยุงมันกวนประสาทแดก
ถ้าเกิดขุดแล้วตาลได้เหล็กไปนะพี่ฆ่าตาลทิ้งนะ
คือไม่ใช่เราจะขุดให้
ถอยถอย
หนูไม่ได้เหล็กเลย
โอ้ย
โอ้ไอ้ขี้หวง
ตอนนี้มืดมากปักท็อต
เบิดมาในชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะมันเป็น
โอ้ตาลซื่อว่ะเหล็กข้างบนก็มีไม่เห็น
<laughs>
มีอีกตั้งอันหนึ่ง
โอ้โห
โหตั้งอันหนึ่งนี่เยอะมากอะ
ใช
ใช่เยอะก่ว่า1,000อ่ะ
เยอะกว่าศูนย์อีก
โอ้โห
ศูนย์เยอะ
อะไรเนี่ย
ตาลเอากาเวลมาอุดตรงนี้ให้พี่หน่อย
ไหน
นาอุดตรงนี้ทำไม
นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวหากันเว้ยอ๋อเอ๊ะเดี๋ยว
กาโวหากาโว
กลัวนะเนี่ย
กลัว
กาโวกาโวกาโว ตรงไหนอุดไหน
นี่ตรงที่มันเป็นรูโบโบโบอยู่อะอุดให้หมด นี่ตรงนี้ ไอตอนเพื่อนฟังใช่ไหม
อ้าว
ถือรอเลยนะเว้ย
โอ้ครับ
sharpness 100เลยนะ sharpness 100เลยนะ
<laughs> กระโดดไม่ขึ้น
มาอุด
ไหน
ตรงนี้ไอ้รูโบอยู่เนี่ยเนี่ย
โอ้
อุดให้หมดอุ๊ยโทษ
อ้วนตรงไหนในชีวิตปลอมด้วยโคตรผอม
โอเคขุดตรงนี้ขุดออก นี่ ทำไมต้องขุดอยู่แล้วเนี่ย อุ๊ย
โอ้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอดูของหน่อยอ้าว เย้ได้โดแล้วเดี๋ยวโยนไปให้
บอก
อ้าวดับเป็นร้อยหาย
วาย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 คันคันคัน
โอ้ พี่ของอยู่เหมือนเดิมไหม
เครียดเครียดเอาเจ้าครับผมขอรับเครียด
คือ
หนูดับเต็มร้อยแม่เด้ มันต้องชุดเกาะเต็มร้อยได้ไหม
อยากชุดเต็มร้อยอ่ะทำไมอ่ะก็คุณมาเฟี้ยวฟ้าว
ได้ไง สวัสดีพี่อยู่ปีใหม่เหรอ
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่งนะเฮ้ย
สมัย
เห็นไบโอม snow ด้วย เฮ้ยเราไปย้ายบ้านไปอยู่ snow ป่ะตาล
หนูเห็นตั้งนานแล้ว หนูไม่อยากจะบอกพี่
เยดโด
ว้ายกัน
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไบโอม snow เหมือง dungeon เยอะแยะเลยอย่ามาเลยดีกว่า
พี่เซฟมานี่ก่อนไปเอาดับเต็มร้อยไปฆ่าแกะดิจะได้ขนแกะมาพันนาน
อ่ะฆ่าก็ฆ่าอ่ะโอ้อยากไม่อยากทำร้ายแก
หาแกะ อยู่ไหนอะ
ขอโทษนะเจ้เอ้ยขอโทษนะ
อ้าวหายมันรู้มันวิ่งหนีไปแล้วเอ้ยใครเอามหากรรมอะไรมาตั้งไว้ตรงนี้วะ ตาลใช่หรือไม่
ไม่ใช่เด้อ
บอกตาตีพี่ดิตาลตีพี่ครั้งหนึ่งดิ
หนูรู้ เอ็นชาร์จเต็มร้อยอ่ะตายอ่ะหนูอ่ะ
ไงก็ตายซะ
อย่าดิ
เก็บของ
เหยียด
เดี๋ยวของหาย
พี่จะโดไม้แป๊บหนึ่งไม้อยู่ไหนวะ
หนู
ก็ไม้ที่วางไว้ไง
อันนี้ด้วย
วิท
พี่เซฟ
เออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วิท วิทวิท
แล้วก็โจยแม่งให้หมดแล้วก็ค่อยโยนของคือตันทีละชิ้นทีละนี่ไงแกะเจอละ3 2 1 ดองคี
ฮิสเกียค่ะ
ได้อันเดียว
โอ้โหได้อะไรมาเยอะบ้าง
ต้องขี้ไปกันเที่ยว
ต่อยสตอน
อ้าว
เอาไป
เข้าบ้านเลย
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ